สวัสดีครับ ผมแม็กบางละมุงนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ซึ่งได้รับข่าวจาก Facebook นะครับ เห็นข่าวจาก Facebook ว่า มีพี่วินแล้วก็พี่แท็กซี่รุมทำร้ายร่างกาย rider นะครับ ซึ่งเหตุผลความเป็นมาความเป็นไปเป็นมายังไงเนี่ยครับผมก็ ไม่รู้นะครับ แต่ อย่างแรกเลยคือ คนเราควรคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่านะครับ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คือพวกผม RAIDER เองนะครับ หรือว่าพี่วินบางคนก็หรือว่าพี่แท็กซี่บางคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ นะซึ่ง ลูกค้าบางคนเขาก็ เรียกพวกผมไปนะครับ แล้วก็ บางคนนะครับ ทั้งๆที่มีวินอยู่แล้วนะครับ เขาก็ไม่อยากขึ้นวิน แต่เขาเลือกที่จะใช้ บริการทางแอปพลิเคชันนะครับของ ทาง RAIDER ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็มีประสบการณ์ ที่ลูกค้าเล่าให้ฟังหลายคนนะครับ เวลาไปรับลูกค้านะครับ ว่าไม่อยากขับวิน แต่คือด้วยเหตุผลอะไร เอ้ยคือลูกค้าไม่อยากนั่งวินนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่ทราบของลูกค้าบางทีเขาก็พูดให้ผมฟังนะครับ แต่ผมก็ ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับ ก็ ในเมื่อบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมว่าควรใช้เหตุผลนะครับด้วยการคุยกันนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าคือ ทางแอปพลิเคชันเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ บางคนไม่มีใบขับขี่สาธารณะ บางคนไม่มีรถป้ายเหลืองครับ ก็เหมือนกันครับพี่วินบางคนนะครับ ก็ไม่มี เสื้อเป็นของตัวเองนะครับ เสื้อเป็นเสื้อเช่า บางคน ใบขับขี่ก็ไม่มีป้ายก็ไม่ใช่ป้ายเหลืองเหมือนกันรถซีซีเกินเหมือนกันนะครับนะผมว่าควรใช้เหตุผลในการคุยกันนะครับ การทำมาหากินทุกคนครับต่างมีภาระหน้าที่นะครับ ไม่ใช่ว่า จะ ทำร้ายร่างกายกัน ผมว่ามันไม่แมนนะครับนะก็คือ ผมก็เคยโดน แบบว่าพอลูกค้าขึ้นรถแล้วนะครับ แต่พี่วินเขาเดินมาบอกหลายรอบนะแต่คือเราคุยกันด้วยเหตุผลนะครับ ก็ไม่ได้เกิดเรื่องแต่คือ เคสแบบนี้นะครับ ผมไม่อยากให้เกิดขึ้น ผมว่าต่างคนต่างทำมาหากินดีกว่านะครับนะแต่คือถ้าความ ต้องการของลูกค้าเขาสะดวกแบบไหนเขาก็สะดวกแบบนั้นนะครับ แต่คือพวกผมกลุ่มพวกผมเขาก็เคยคุยกันนะว่าพี่วินบางคนนะครับ อายุเยอะนะครับ ก็นั่งรอลูกค้าไม่มีลูกค้าบางทีเราขี่ไปรับ ออกมาบางทีทำไงได้ครับ คือลูกค้าเรียกเราเข้าไปนะครับ เราก็ต้องทำตามหน้าที่หาเงินหาอะไรเพื่อจะมาจุนเจือครอบครัวเหมือนกันนะครับ ก็ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับพี่ ขอให้รักกันนะครับ นะก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ อากาศยิ่งร้อนนะครับ ก็ ใจเราอย่าร้อนตามอากาศนะครับ ผมฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ